คุณคือบุคคล most wanted ที่ใครๆก็อยากรู้จัก
เหรอคะ
แนะนำตัวเองภายในเวลา สามสิบ วินาทีครับ
สวัสดีค่ะเนินฟาติมาค่ะ อายุ สิบเก้า ปีค่ะ มาจากจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ หนูสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนัก สี่สิบแปด กิโลกรัม ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นปี สี่ ที่มหิดลดุริยางคศิลป์ เอกละครเพลงค่ะ
จากพยานบุคคลที่ได้มา คุณรู้ตัวไหมว่าคุณคือผู้หญิงที่ตรงสเปคของใครหลาย
ฮะ
หรือป้าเรารู้สึกบ้างปะ
ไม่ค่ะ <laughs> หนูไม่มีใครจีบเลยนะคะในคณะ
ไม่แล้วความเสน่ห์ดึงดูดเรามันมีแบบเพื่อนเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยไหมไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นแบบ
น่าจะเข้ามาคุยเพราะว่าแบบตลกอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
ซึ่งภายนอกเราอ่ะคนเขาจะพูดถึงเราอย่างไรบ้าง
เขาจะชอบบอกว่าหนูเป็นคนน่ารักเรียบร้อย เงียบๆ แล้วก็แบบนิ่งๆ แล้วก็มีความแบบตะมุตะมิตัวเล็กตัวน้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เราคิดว่า เรามีเสน่ห์ตรงไหน
หลายๆคนบอกว่ายิ้มค่ะ ยิ้มแล้วโลกสดใสขึ้นมาทันที
พูดถึงความลุยของเราลุยขนาดไหนครับ
ชอบไปอยู่ที่คอกม้า เพราะว่าหนูรักม้ามาก แล้วก็จะจะแบบชอบขอครูแบบเลี้ยงม้าทั้งวันนะคะ คืออาบน้ำแกะเกือกเท้าม้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีเคยแบบหนูตื่นแต่เช้ามันตีสามตีสี่อะค่ะ ครูโทรบอกว่าแบบม้ากำลังคลอดลูกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยแบบไปดูชอบมาก เป็นคนรักม้ามากค่ะแต่หลังจากที่หนูไปนิวซีแลนด์ใช่ไหมคะ
ตอนนี้
แล้วหนูกลับมาเหมือนมัน used to อากาศตรงนู้นแล้วอะค่ะ แล้วพอกลับมาแล้วแบบเลือดกำเดาไหล อยู่ไม่ได้ร้อนเกิน ก็เลยไม่ได้ไปหาม้าอีกเลยเศร้ามากพ่อให้แบบหยุดเลย
ในส่วนของความโก๊ะความขี้อ้อน เกิดจากการที่เราเป็นน้องสาวคนเล็กของบ้าน
ใช่นะคะ เราจะต้องอ้อนเฮีย เพื่อที่เราจะได้ได้ของเล่นค่ะ ตอนเด็กเหมือนถ้าตอนเด็กอะไรที่มันเคยเป็นของเฮียของเจมาก่อน มันก็จะโดนส่งทอดมาเป็นของเราเลยค่ะ ถ้าเราอยากได้เร็วเราก็ต้องอ้อนหน่อย
ที่บอกว่าอ้อนอ้อนขนาดไหนคะ
เจ พาไปกินอาหารญี่ปุ่นหน่อย
ความสามารถของเอินเอินคือรอบด้านครบเครื่องอันนี้จริงไหมเพราะว่าจากแบบหลักฐานหรือคลิปต่างๆมากมาย
คือหนูไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าตัวเองครบเครื่องหรือว่าเก่งเลยหนูไม่ในทุกวันนี้หนูไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองเก่งเลยค่ะ แต่ว่าเอาจริงๆที่มันอาจจะแบบดูภาพออกไปอย่างนั้น เพราะว่าแบบด้วยพี่ๆทีมงานเบื้องหลังอะไรอย่างเงี้ยเขาช่วยด้วยในการที่จะคิดกิมมิคของแต่ละโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มันมีจุดเด่นของโชว์นั้นด้วย แล้วก็ของหนูด้วยเหมือน ต้องคิดดีๆค่ะเวลาทำโชว์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ พี่ทีมงานเก่งค่ะ หลายๆคนบอกว่าเวลาเอิญเล่นกีตาร์เรามีเสน่ห์มากขึ้น ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ หนูไม่ได้ชอบเล่นกีตาร์ แต่ว่าพออยู่กับกีตาร์แล้วแบบ มันสบายใจมากขึ้นนะคะ เวลามีกีตาร์อยู่ในโชว์ด้วย แต่ก็ไม่ได้เก่งค่ะ ด้วยความว่าโตมาจากกีตาร์คลาสสิกมั้งคะ ก็เลยแบบว่า ซึ่งพอเราเคยชินแบบนั้น พอเล่นกีตาร์คลาสสิกได้แล้วอะค่ะ เหมือนมันก็จะเล่นกีตาร์แนวอื่นได้ด้วย แบบว่าเป็นผลพลอยได้ แต่ใดๆแล้วการซ้อมก็คือที่สุด ต้องซ้อมต้องมีวินัยค่ะ
นอกจากความสามารถในด้านวงการบันเทิงคุณยังมีอีกบทบาทหนึ่งที่คนไม่เคยรู้
ถ้ากีฬาก็จะมีขี่ม้ากับแบดมินตันที่หนูชอบอะค่ะ อ๋อ แล้วก็มีอันนึงค่ะ นักกีฬายิมนาสติก หนูเคยมาแข่งที่กรุงเทพด้วยค่ะ ตัวแทนจังหวัดแต่ก่อน
จากหลักฐานคุณคือเจ้าแม่คอนเทนต์ตัวจริง จริงหรือไม่ครับ
ทุกคนชอบเรียกหนูว่าดาว TikTok เวลาเดินไปไหนอะค่ะ พี่หนูเคยเห็นพี่ใน TikTok เต้นจนเอวบิดแล้วค่ะ
ด้วยความ เคมีเคใจกับคุณคุณสามารถแบบ เข้ากับคนได้ง่ายมากๆจริงไหม
อืมก็น่าจะจริงนะคะ หนูชอบเล่นกับเฮียอะไรอย่างงี้อยู่แล้วค่ะ ตอนเด็กก็เล่นแบบว่าถูกที่ถูกทางอยู่ไม่ได้แบบไปทั่วขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอาจจะเป็นแบบ skill ที่แบบทำให้เราสามารถเก็บมาใช้ในการแสดงได้
ล่าสุดกับคอนเทนต์ใน TikTok
แฟรี่แฟรี่ ต้องกี่ไลค์กี่แชร์กี่คอมเมนต์ถึงจะได้เป็นแฟนแฟรี่ แล้ววันนั้นก็ไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายค่ะ แต่ว่าแบบแฟรี่อยู่ข้างๆพอดีหนูก็เลยยกขึ้นมาทำเป็นแบบขำๆอะไรอย่างเงี้ย แล้วเผอิญว่ามันมีคนคอมเมนต์เชียร์เยอะมาก สิบ นาทีอะสองพันคอมเมนต์นะคะ ก็เลยแบบอะไรอะงง ก็เลยงง ก็เลยทำคอนเทนต์แบบไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แฟรี่ยอมไปเที่ยวกับหนูวันหนึ่ง แต่แฟรี่น่ารักจริงๆ
เปิดรูปในโทรศัพท์รูปที่คุณรู้สึกว่าแบบรูปนี้แบบดีดี
ไปซื้อของกินกันค่ะ แล้วก็ไปที่ร้านเฉาก๊วยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนั้นหนูได้รู้ว่าแฟรี่ไม่ชอบกินเฉาก๊วย หนูเกือบซื้อฝากเขาแหละ ก็เป็นภาพที่ เออรู้สึกว่าแบบ เออดูแบบ feel feel ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สนิทมากค่ะ คือแฟรี่ก็รู้ทุกอย่างของหนู หนูก็รู้ทุกอย่างกับแฟรี่อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปรึกษากันบ่อยค่ะ มันขลังมากนะคะ อย่าดูถูกแค่อูคูเลเล่โดเรมอนนี้นะคะ มันคือเครื่องดนตรีชิ้นแรกของเอิญค่ะ ในชีวิต คือช่วงนั้นน่าจะพี่ลุลาอะไรอย่างเงี้ยมั้งคะเขา เล่นอูคูเลเล่ หนูก็เลยอยากเล่นเหมือนเขา แล้วหนูก็เล่นทั้งวันทั้งคืนน่ะ แม่เล่าให้ฟัง แต่มันก็ยังเล่นได้อยู่ <laughs> ลองลองขึ้นขึ้นลองขึ้นเปลี่ยนลอง <laughs> เก็บไว้ แน่นอนจนโต บ๊ายบาย อีกรูปหนึ่งเหรอคะตารางเรียนค่ะ เพราะว่าขี้ลืมจริงๆค่ะ ลืมเข้าคลาสคือหนูลืมวิชาเขาไปเลยค่ะนอกจากในโทรศัพท์แล้วอะค่ะยังต้องให้แบบรบกวนแบบพี่ปีใหม่ ลงในคิวงานด้วยว่ามีเรียนใช่ค่ะ